สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับสยามแปดห้าห้าเหมือนเดิมเนาะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยก็โลมาม่าเหมือนเดิมนะครับที่ผมบอกไว้นะครับไปเบิดตลาดเกียร์มานะครับ สองพัน นะครับขอแก้คืนเลยแล้วกันนะครับผมนะขอใส่คืนไปที่โลมาม่าเลยแล้วกันนะครับผมไป เอาเต็มเคียงครับผมสวยปิดสวยเปิดมาดีนะครับ เอาหอยดอกนี้ก็แบบยังไงก็เต็มเคียงครับผม สวยพี่สวย เอาดาบถังยาดอกนี้ไม่ก็เต็มเชียงอีกครับผมเอ้ยมันดุดันอย่างนี้เลยครับผมนะให้มันดุดันอย่างนี้เอาหนึ่งทีหนึ่ง big win ครับผม เงี้ยบอกว่าหนึ่งทีหนึ่ง big win นะครับผมนะเอามาแล้วครับผมครั้งที่สองว้าว <laughs> ไปครับผม เอาดอกนี้ก็บอกว่าเต็มเชียงครับผมให้มันดุดันอย่างนี้นะครับผมนะ เอาแล้วไงหอยอีกหนึ่งต่อครับผมว่าเต็มเชียงอีกครับผมสวยพี่สวย เอาแล้วไง big win นะครับผมมาอย่างนี้ก็ big win ครับผม สามทีสอง big win ครับผมก็มาดีครับก็มาดีครับ <laughs> ไปครับผม ครั้งที่สี่เงียบครับผม ห้าเงียบครับผม <laughs> หกเอาได้อยู่นะครับ อืมสวยๆงามๆนะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับผม โอ้ยบ่มาแล้วบาทที่ โอ้ยเปิดประเด็นมาโว้ยกดสามทีสอง big win จังสี่เดี๋ยวเว้ยเล่นไงล่ะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูโอ้ยดูว่าโบนัสที่เขานะครับไปบาทที่นี่ของแท้บาทเดียวอัดไปเลยนะครับร้อยห้าสิบยาวๆไปเลยนะครับเอ้า ไม่ปังก็พังนะครับ แต่ถ้ามาถึงขนาดนี้ผมว่า เลิกได้เลยนะครับกดสามทีสอง big win นะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับผมบอกเลย เอ้ยบางทีก็เต็มเคียงครับผมสวยพี่สวยมาดีนะครับจังหวะนี้ อืม โอเคครับผม ทุนเราแปดร้อยหกสิบมาถึงสองพันเลยนะครับโอ้ โอ้แม่เจ้ามันอะไรกันนี่ <laughs> เอาได้ดาบทั้งหยาตัวครับผมว่าเต็มเกียงครับผมมันสวยพี่สวยนะครับจังหวะนี้เอาแล้วไงตามด้วยองุ่นอีกหนึ่งทีนะครับผมนะ มาสปิดต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้ บ่ได้จ่อยนะครับ <laughs> โอเคใส่กันต่อเลยนะครับไปครับผม ดอกนี้โอ้ยเว้ารัวๆดอกนี้ว่ายังไงเอาเต็มเกียงครับผมสวยปิดสวยอืม ได้ตัวโอ้บ่มีนะครับผมไปครับผม เอาพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ ถ้ามันฟันอย่างนี้เนี่ยพอเล่นได้อยู่นะครับเรายังพอมีกำไรอยู่เนาะ ยังพอสู้กันได้นะครับเอาบาทที่นี่ ดูดไข่รัวๆเลยบาทที่นี่เอา เริ่มดูดข่อยคืนแล้วนะครับเอาเรียบร้อย เออเข้าตำราเกลือแล้วนะครับฟันสามช่องแล้วก็หายนะบาทที่นี่หายไหมแป๊บนั่นไงเข้าตำราเกลือนะครับ แล้วก็ฟันเสียเออมีต่อครับผมตามด้วยโถขี้งามๆอีกหนึ่งทีนะครับผมนะจังหวะนี้เอาไต่มเคียงครับผมสายพิษสวายนะครับจังหวะนี้อืม อืมวะเนี่ย <laughs> ไปครับผม โอ้โบนัสอุ้ยโบนัสมาขวางนะครับมาขวางลำนะครับ บึงไปบึงมาตัวนี้มันก็ดูดข่อยคืนรัวๆนะครับเนาะ ก็ไปเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยที่แตก big win มาสวงสามทีนะครับที่แตก big win มาสวงทีก็หายมิดจัดนะครับเอาผู้ใดมันมาเบ้ากันอย่างกันอยู่นี่เดี๋ยวเนี่ยห่วย <laughs> มาขัดดวงข่อยอีกแล้วซุ้มนี่แม่โอ้ย มาขัดดวงข่อยอีกแล้วนะครับ กำลังเข้าดีๆก็มีอะไรมาขัดอยู่เรื่อยนะครับเอา เอาเราดิก็เตะเคียงครับผมใส่ปิดสวยนะครับจังหวะนี้อืม ได้อยู่นะครับ เอาเราดิก็อื้อฮือไปหนึ่งทีนะครับสวยสวยพี่สวย เอาตามด้วยหอยงามๆครับผมเอาเต็มเคียงครับผม มามีอย่างต่อบ่เอาตามด้วยองุ่นงามๆนะครับผมนะเต็มเคียงครับผม free spin ต้องมาแล้วครับผมโอ้ ก็ยังไม่มานะครับ free spin เนาะ คือเล่นมายังไม่ได้อะไรเลยคือได้ big win แค่สองทีนะครับ รอบนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเอา ก็เงาะเงาะแงะแงะอยู่นี่แหละครับผมนะ เงาะเงาะแงะแงะครับผม เอาได้องุ่นงามๆอีกหนึ่งทีนะครับโอ้ยตื่นไหมเจ้าของ <laughs> เอาผู้ใดมันมาเว้าอีหยังกันอยู่นี่อีก เอาหนีเอาหนีเอาหนีโอ้นั่นเว้าอีหยังกันอยู่นี่อีก เอาเต็มอย่างครับผมสวยเด้อบาทที่นี่ข่อยสิสวยเด้อบาทที่นี่ โอ้ยข่อยว่าข่อยปิดแจ้งเตือนแล้วนะมันคือเด้งขึ้นได้วะ ไปครับผม ตอนนี้เล่นมานะครับก็ยังไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับก็อยู่มังเกาอยู่นะครับเนาะวนไปวนมานะครับ โอ้ย โถขี้หนึ่งครับผมโถขี้หนึ่งครับผม โอ้ไม่มาจอยครับผมไป โอ้ยเล่นวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบ่เป็นตะแตกให้เขาเลยนะครับผมนะ คือแตกแล้วต้องเฝ้าหนีเลยนะครับก็ดูดผมกลับคืนอีกแล้วนะครับเล่นตั้งนงตั้งนานนะครับก็เท่าทุนนะ <laughs> ไม่ไปหน้ามาหลังเลยนะครับโอ้ยสุมนี่ก็มาเว่าอหย่างกันอยู่นี่คนเฮงสวยอยู่นะ หัวร้อนเลยเด้อบาทที่นี่เขาเว่ากันที่ซื้อก็หัวร้อนเด้อบาทที่ <laughs> ใครมาตุกติกก็ไม่ได้นะครับหัวร้อนไปหมดเลยนะครับเอาหัวร้อนเปียดนะครับผมนะ แปดสิบองศาเซลเซียสพวกนี้ <laughs> เอาไปครับผม โอ้ยดอกนี้ก็เตะเคียงครับผมสวยพี่สวย เอาได้อยู่ครับผม เอาตามด้วยโถขี้งามๆอีกหนึ่งทีนะครับผมนะ ต้องมาแล้วครับผมต้องมาแล้วเอาหอยมาครับผมเอาเต็มเคียงครับผมโถขี้สามโถขี้สามงามๆสวยพี่สวยตกผิดช่องนะครับผมนะ โอ้ยตื่นไหมตัวขวางเด้เหียงวะ <laughs> <laughs> ตื่นไม่เจ้าของนะครับ โอ้ยเตียกแล้วก็ดูดคืนนะครับเอา เฮ้ยเอาเต็มเที่ยงครับผมมาเบ็ดร้อยห้าสิบน้ำบาทที่นี่มันจะเป็นยังไงนะครับมา <laughs> มาขอใส่เลยนะครับมาขอใส่แบบใส่หดๆไปเลยนะครับ สายสามมิลเลียมความชื้นสามสิบสี่ดอกนี้ว่ายังไง ว่าแล้ว <laughs> มา กลางสองมิลเลียมความชื้นสามสิบสองดอกนี้ว่ายังไงเอาแล้วครับผมนะเอาเต็มเพียงครับผมสวยพี่สวยนะครับจังหวะนี้ลบบมุมดอกครับผมโอ้เครียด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 ไหล <laughs> เบื้องหน้ามันเบื้องหน้ามันเครียดไหลนะครับเอาย้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้โอ้ฝาหอยครับผมเต็มเพียงครับผม <laughs> พันเก้าแล้วครับผมพันเก้าแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับมา กลางสองมิลเลียมนะครับซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้เอาแล้วไงดอกนี้ ว่าแล้ว กำลังจะเปล่งเสียงเต็มเคียงนะครับผมมาขวาไปเลยนะครับดอกนี้ขอสวยๆงามๆเอาแล้วไงเอาเต็มเคียงครับผมสวยพี่สวยครับผม เออไม่ได้จังซี่ครับผม เออ <laughs> เครียดไหลเครียดไหลสะกิดหน่อยเดียวเครียดไหล <laughs> โอเคครับผมนะเหมือนจะไม่ปั้งแต่ก็ปั้งเสยเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะโอเคก็จบไปที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ทุนมาแปดร้อยหกสิบเนาะ โอเคครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับก็แก้คืนตลาดเกลือได้แล้วนะครับก็เจ๊งมา สองพัน นะครับก็ได้คืนแล้ว สองพัน นะครับโอเค ก็ ไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันช่อง ทีวีนะครับทีนี้เนาะโอเคไป้าป้าป้า